สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึงสวัสดี เอฟ ซี ดีเจสาวน้ำยืน อีสานอ่อนซอน
สวัสดีค่ะ
คันเมื่อก่อนนี่
สวัสดีค่ะ จ้ะ
เฮานั่งอยู่นำกันบ่ได้เด้
เป็นหยัง
คนละสีนี่
กำลังนั่งหัวอยู่นี่ว่า ลงมานะมื้อนี้ด้วยความยินดีกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ
ตะกี้ เออ
อ่าเพิ่นออกรถตู้ก็เลยหยิบเสื้อสีแดงมาใส่
อืม
บ่คิดว่าเลาสิใส่เสื้อสีเหลืองมา คนละมุมขนาดเลยพี่น้องคะ มาแล้วมือกล้องสาวน้ำยืน ป๊าด เจ้าไปจักมื้อแหม
มาแบบทะลุมิติบ่
เจ้าไปเกือบครึ่งเดือนเดะ
ไปสิบสอง สิบสามมื้อพู้นละ
<laughs> จะแม่นค่ะ เจ้ายังจำทางกลับบ้านได้อยู่เนาะ
ห่วย สิริพามาเด้ล่ะ
<laughs> เห็นผิดกันกับสิริอยู่สนั่นพี่น้อง ก็ฝาก ฝากเบิ่งคลิปวิดีโอแหน่แล้วกันเนาะ พี่น้องก็บ่ว่าจะย้อนเบิ่งทีหลังก็ได้เด้อค่ะเด้อ บ่ว่าจะเป็นคลิปใดก็แล้วแต่นะคะ ฝากพี่น้องติดตามเบิ่งคลิปซอยเบิ่งซอยแชร์ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน มือกล้องแห่งทะลุมิติอยู่ค่ะพี่น้อง
เมื่อคืนคิดว่าสิได้ผิดกับ กับสิริอีกแม่น
สิริ
ออกจากตลาดเทิดไท
จ้ะ
เพิ่นก็พาลัดไปนำซอย
อืม
ไปออกถนน เอ่อ ออกไปเส้นสวนสัตว์นะ แล้วก็ตัดเข้ามาทางด่านเกวียน
จ้ะ
แล้วก็เลี้ยวขวาไปโชคชัย
จ้ะ
เออ เพิ่นก็
จ้ะ
เออ ค่ำๆมืดๆผู้เดียวตีสอง
จ้ะ
เพิ่นก็บอกทางถูกอยู่ตั่วล่ะ
แม่นบ่
บ่แม่นเข้าป่าเข้าดงไป
ข้อยหลาบแล้วเด้อสิริเจ้าพาข้อยไปหลงอยู่นครนายกข้อยหลาบแฮง เกือบแม่นตกคลองน้ำตายแหม ญ้อนสิริ พี่น้องเอ้ย เอ้า พี่น้องคะเว้ามื้อนี้เนาะ มีข่าว มีทั้งข่าวดีและ อ่า เหตุการณ์ที่บ่คาดคิด
เหตุการณ์ระทึกตื่นเต้น
คือเราก็บ่อยากให้เกิด คำว่าอุบัติเหตุ สิน้อยสิหลาย
แม่น
ส่ำมีดบาดมือก็ยังบ่อยากให้เกิด
บ่อยากให้เกิดกับผู้ใดทั้งนั้นล่ะเนาะแม่น
แม่นพี่น้อง เพราะฉะนั้นการเดินทางใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังเนาะ ค่อยไปค่อยมา ห่วงใยทุกเส้นทาง คือจั่งมือกล้องไปจั่งซี้ก็นอนบ่หลับพี่น้อง ก็คือโทร ลางเทื่อเลาก็ว่าเป็นหยังคือโทรดู๋แท้ บ่แม่นย้านเลาไปจีบสาวเดะพี่น้อง คือย้านเลาง่วงหลับ คือลางเทื่อ <laughs> คือลางเทื่อเวลา
บ่ บ่ บ่แม่นย้านเลาไปจีบสาวจริง ๆ ก็ย้าน
จริงๆก็ย้านอยู่ บ่ย้านเลาไปจีบผู้เฒ่าอะนะ ถ้าเลาจีบสาวยังบ่ไคแหน่เดะ
เออ
เออ ถ้าไปหาจีบผู้เฒ่า คือสิหาทั้งทีก็หามันงามกว่าข้อยแหน่จั่งซี้น่ะนะ เออ เนาะ เอา เอาจั่งซี้พี่น้องก็เลยเป็นห่วงเป็นใยว่า เออ เวลาไปเพราะว่าลางเทื่อ อ่า ย้านเกิดอุบัติเหตุ
อืม
ลางเทื่อย่านง่วงย้านหยังน่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อ มื้อเช้าค่อนสิแจ้งเนาะ อันเจ้าบ่เห็นตอนอ้ายออกมาบ่ อ้ายกานต์ชัยน่ะ
เอ่อ ออกมาก่อน
เว้าถึงพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์พี่น้องยายไลอืม
มือมือกล้อง คือผมน่ะออกมาก่อน
จ้ะ
คือ ตอนอีหล่าลงคอนเสิร์ต ช่วงคอนเสิร์ตแล้ว แล้วก็มือกล้องก็รอถ่าย
อืม
เอ่อ ลำเพลินชมทุ่ง อ่า
จบก็ออกมา
จบก็ออกมา สิมาอัปคลิปนั่นล่ะ
อืม อ้ายเลาต้องเต้ยลาก่อนแม่นบ่
สิมาอัปคลิป แม่น อ้ายเลาต้องรอเต้ยลา สิมาอัปคลิปบัดตานี้
อืม จ้ะ
คราวหนึ่ง อ้ายกานต์ชัยก็นำมาอัปคลิป มันมีร้านกาแฟคือขอ Wi-Fi เขาไว้อยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ้ายกานต์ชัยก็นำมา
จ้ะ
มาฮอดเลาก็ว่า อุ้ย ลิโตนอ้ายข้อยเด้ มานั่ง อั่น ให้ยุงกัดเพิ่นว่า
อัปคลิป
แม่น
อืม
ยุงมันหลายหลายเมื่อคืนนี้ เพิ่นก็มา เพิ่นก็มาอัป
เออก็เลยมาช่วยแบ่งยุงไป
<laughs>
<chuckles> มาช่วยแบ่งเอายุงกับมือกล้องไปว่าซั้นเถาะเออ
เพิ่นก็มาอัปคลิปของของเพิ่นคลิปเดียวเนาะแต่ว่าของ
อา
ของพี่นี่ถ่ายยาวมาเลยแม่นก็เลยนั่งนั่งอัป
หลายคลิป หลายคลิปอา
อัปอยู่นั่น
จ้ะ
เออ เลามาก็เลยว่า อั่น เพิ่นบอกว่า ไอ้
อีหล่าอุ๋งอิ๋งอ่าอุ๋งอิ๋งเมือแล้ว
อีหล่าเมือแล้วเดะ เพิ่นว่าเอ้า
เป็นหยังคือเมือ
เมือแล้วเออ ก็เลยถามว่าเอ้า
อืม
คือ คือได้เมือไวแท้มื้อนี้ บ่ บ่ได้อยู่เต้ยลาบ่ เพิ่นก็บอกว่า อั่น เพิ่นสิไปเอารถใหม่เพิ่น มื้ออื่นจั่งซี้น่ะนะ
อืมจ้ะ ๆแต่ก็บ่ได้ถามทะเบียนรถแม่นบ่ตอนนั้น
เออแม่หน่อย บ่บ่บ่แม่หน่อยกับพ่อเอกสิไปเอารถใหม่
อืม
เอ้า ไผสิไปรู้แม่นบ่รถใหม่ก็คือแม่น
ว่าเลาสิรู้แล้วแม่นบ่ ว่าเลาสิรู้แล้ว
อืม
เลารู้แล้วพี่น้อง
แต่ว่าอ้ายกานต์ชัยน่ะรู้แล้วว่าแม่หน่อย
อืม อืม
พ่อเอก อีหล่านั่นสิไปเอา มาเอารถมื้อนี้นั่นล่ะเออคือ
อ๋อค่ะ
รถนี่ชื่อศรีสะเกษก็จริงเดะ แต่ว่าแต่งอยู่กรุงเทพเดะ
จ้ะ อืม
แต่งแล้วเขาจั่งส่งมาศรีสะเกษจั่งมารับจั่งซี้น่ะนะ
อา ก็จั่งมารับอยู่พี้
แม่น
ก็คือบัดตานี้อ้ายเลาก็คือสิแม่นแล้ว แล้วงานเนาะ ก็พากันเดินทางออกมา
อืม
มาเกิดอุบัติเหตุอยู่ไสเกาะที่ว่า
เอ่อ
เป็นจั่งใดเกาะ
จากแยกโชคชัยมาหนองบุญนาค
อืม จ้ะ
ก่อนฮอดหนองกี่นั่นล่ะเนาะก่อนฮอดหนองกี่แม่น
เพิ่นว่าเนาะตามที่เราได้เบิ่งคลิปแม่นบ่
พี่ก็มานอนอยู่หนองกี่จน
จ้ะ หั้นบ่เห็นแม่นบ่
อุ๊ย มันก็ อ้ายกานต์ชัยเลามาทีหลังมันเลยแม่น
เลยมาก่อนน่าจะเลยมาก่อนอ๋อ น่าจะผ่านช่วงนั้นมาก่อน
พี่มาตื่นหกโมงกว่านั่น
อา
แต่ว่าอ้ายกานต์ชัยคือประมาณ
ตีห้าได้มั้ง
ตีห้าแม่น
เห็นน้องปอมแปม เห็นหยังบอกว่าประมาณตีห้า
เออแต่แต่เราก็บ่รู้ไงถ้าเกิดว่าเรามานำกันก็พอได้ช่วยกันอยู่แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ จ้ะ
เออ
จ้ะ ก็ถือว่าเป็นจั่งบุญอยู่พี่น้อง คือรถเสียหายก็คือกระจกรถเนาะ
อืม
ก็แตก ก็
กับยาง
ล้อยางรถ อั่น น้องเวียแฮ่งเว้าคัก เป็นรูจงโปงเลยพ่อว่าซั้นเออ
โอ้
แบบมันแตกน่ะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ เอาจั่งซี้พี่น้อง มันเป็นเหตุบังเอิญแรง สาวน้ำยืนว่าอ้ายเลาฟาดเคราะห์แล้วเดะ อยู่ดีมีแรงเด้ออ้ายเด้อ ขวัญเอยขวัญมา ก็คือให้คุณพระคุ้มครอง
มื้ออื่นเจ้าสิได้ มื้ออื่นสิได้ไปผูกแขนเลาเด้อเจ้านั่นน่ะ
มื้อนี้ล่ะ
เอ้า มื้อนี้จั่งใดเจ้าบ่ได้ไปนำ
สิไปอยู่บ่จัก
อ๋อ สิไปอยู่แม่นบ่
รึจั่งใดให้ไปบ่
เอ้า คันอยากให้ไปอยู่แต่ก็ต้องไปรับลูกมา
คือ
แต่ก็ต้อง
มัน
ต้องไปค้ำแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยัง
บ่แม่น ตอนเช้าน่ะเป็นห่วงยามเช้าเดะ ย้านบ่ไหวไปส่งลูก
อ๋อ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมื้ออื่นตื่นไปส่งเองได้
แต่ถ้า ก็ ก็คือหนึ่งก็อยาก แม่น อยากไปหาอ้าย อ้ายกานต์ชัย
อืม
สองก็ร่วมแสดงความยินดีกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็อยากไปอยู่
อืม
ที่แรกนั่นตั้งใจว่าสิไปตาลสุมมื้ออื่น อ่า บัดตานี้เว้าก็เว้าเนาะพี่น้อง คือเป็นส่ำนี้น่ะ ถือว่าเป็นจั่งบุญ คือบ่ได้มีไผบาดเจ็บ บ่ได้รับอันตราย บ่ได้เป็นหยังหลาย
อืม
คือรถรานี่มันหาใหม่ได้พี่น้อง หรืออ้ายเลาสิออก Fortuner ใหม่บ่จักนะ เพราะว่ามัน มัน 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 มันมีเหตุอยู่เดะ
แต่ก็เป็นหยังบ่หลายเนาะถือว่าเป็นเป็นบุญไปอยู่
บัดนี้กำลังแม่นเป็นบุญ บ่เป็นหยังหลาย แต่ว่าความบังเอิญน่ะ เจ้ารู้บ่ว่าความบังเอิญ เอิญอิหยัง
สิบังเอิญหยัง สิบังเอิญ
ก็ทะเบียนรถน่ะพี่น้อง มันบังเอิญเกินไปบ่
โอ้
ทะเบียนรถตู้คันใหม่อีหล่า
ทะเบียนรถตู้กับทะเบียนรถอ้ายกานต์ชัย
กลับให้แล้วเด้ ทะเบียนรถอ้ายกานต์ชัย
อ๋อ
เก้าห้าสี่แปด แม่นบ่
เก้าห้าสี่แปด แม่น
อ่า ทะเบียนรถตู้คันใหม่อีหล่า ศูนย์ห้าแปดสี่ กลับให้เลยนะ
อ้าว
พี่น้องซื้อเลขให้กลับอย่าตับแตกเด้อพี่น้อง
คันซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องซื้อทั้ง สี่แปดแปดสี่ ตินี่แม่นบ่
ก็ควรจะซื้อจั่งซั้นอยู่เด้พี่น้อง
โอ
หรือจั่งใดก็บ่รู้นะแต่ว่าสาวน้ำยืนว่า
้เอาเอาเอา
โอ้ หรือว่าเหตุการณ์ มันอิหยังคือสิ มันคือสิบังเอิญแท้เออ
อืมมันเป็นเป็นมื้อเดียวกันเนาะเออแล้วทะเบียนมัน
มันคือสิบังเอิญแท้ เออมันต้องเป็นรถพ่อกานต์ชัยนำ
ทะเบียนมันคือมาอั่น เออ
อ่า แล้วอีหล่าก็ฮักพ่อกานต์ชัยแรงเดะ แม่นบ่ พ่อกานต์ชัยก็ฮักอีหล่าแรงจั่งซี้ มันบ่รู้ล่ะ สาวน้ำยืนเว้าเอาเองของสาวน้ำยืนนี่ล่ะผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่าง
เลาก็เป็นคน เลาก็เป็นคนใจบุญนำเดะ อ้ายกานต์ชัย
แม่นมื้อนั้นเบิ่งคลิปอยู่
มื้ออยู่ภูเขียวนั่นเนาะ
อ่า มื้อนั้นเบิ่งคลิปอยู่
ก็อยู่นำกันนี่ล่ะ นั่งอัปคลิปอยู่นำกัน
จ้ะ จ้ะ
เห็น อั่น
คุณ คุณยาย
ยาย
เลามาเบิ่งเลาก็มาตะเวนเนาะ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่า
ผู้เฒ่าเนาะ
แม่นเลาว่ายาก
ลูกหลานก็สิบอกว่าถ้าสิไปก็ไปตะเวนเด้อแม่เด้อจั่งซี้เพราะว่าลูก
เออแม่นเลามาผู้เดียว
ลูกหลานไปทำงานเบิดเลาว่าอืม
เลาก็ไปถามไปไถ่ อั่น เอาเงินให้ ซื้อแนวกินให้
อืม
ซื้อน้ำให้
อืม
เออ เลาก็ เลาเห็นเลาคิดฮอดยายเซียน เลาว่า คือกันนี่ล่ะ หุ่นคือกันเลย เลาว่า โอ
อืมค่ะ
้
นั่นล่ะ
นั่นล่ะ
นั่นยัง ยัง นี่ล่ะเป็นบุญช่วย ช่วยอ้ายเลาไว้ เพราะว่าถ้าลางคนแม่นบ่ ถ้าขับรถแบบนั้น ดาหวันเป็นคนลักขับรถแม่นบ่ ถ้าสติไม่ดีนี่โดนเฉี่ยวโดนอะไรเนี่ย ฮ้วย มันสิเร่งขึ้นหรือมันสิอิหยังแล้วมันอาจจะ
คือถ้าหักออก ถ้าหักออก
หักออกเบิดแรงบ่จักเนาะ
ใช่
เพราะว่า
มันเป็นขอบสะพานด้วย
เพราะว่าตกใจเดะเนาะ ถ้าสาวน้ำยืนก็สิร้องก๊าก แล้วก็สิหักรถออกเบิดแรงบ่จักหั้นน่ะ
คือคนต้องต้องสติดีเติบล่ะ
แต่ดาหวันมีสติแรงอะนะ แบบดาหวันว่าดาหวันบ่ได้ง่วงนะ แล้วก็
อืม
มีสติเดะค่ะพี่น้อง จั่งบ่หักรถแบบ
แม่น
ออกให้มันเกิด
ถ้าหักออกซ้ายนั่น มันเป็นขอบสะพานแฮ่งมุ่นทั้งสองข้างเลยบัดตานี้
โอ๊ยบ่อยากคิด แม่น
รถก็จักสิตกไปทางใดล่ะเนาะแม่นบ่ล่ะ
อ้ายกานต์ชัยว่ามันสิตกลงน้ำพู้นบ่ อ้ายกานต์ชัยว่าแม่นบ่
แม่น
โอ๊ย พี่น้องเอ้ย เว้ามาขนคิงลุก
แต่ว่ารถก็หลายอีหลีเดะ เส้นนั้นช่วง
จ้ะ
ช่วงดึกมาหาเช้านั่นนะ
มัน
รถบรรทุกหลายอีหลีแม่น
นี่ล่ะใช้รถใช้ถนนเนาะ ทุกคนนะคะพี่น้อง บ่แม่นแค่หมอร้องหมอลำนะคะคือ
เราระวัง
ให้เรา
แต่ว่าเขาประมาท มันก็เกิดขึ้นได้พี่น้องแม่น
อันนี้คือโดนจากเขามาเฉี่ยวเดะนี่
เออ
เห็นบ่พี่น้อง
แม่น
เคยได้ยินบ่พี่น้อง ลางเทื่อขับรถไปแบบอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ เขาข้ามเลนมาชนจั่งซี้
อืม
โอ๊ย เราบ่ได้ผิดหยังเลย เป็นตาเหลือใจเดะ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะพี่น้อง คือเราไม่ได้ผิดอะไรเลยจั่งซี้ แต่ว่าแบบ เนาะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ระมัดระวังเอา แล้วก็อย่าไปเร็วอย่าไปเร็ว
ดีที่สุดอ่าดีที่สุด แล้วดาวันขับบ่เร็วนำอ่า
มัน อ่าถ้าไปเร็วนี่คือมัน มันกระแทกปานนั้นมันเอาบ่อยู่เดะสาวน้ำยืน
โอ้ยเป็นบุญหลาย เป็นบุญหลายพี่น้องเว้าถึงรถไอ้กานต์ชัย
แม่น แล้วยางแตกด้วยนะมันเอาบ่อยู่เดะ
จ้ะ จ้ะ ห่างกันสักสิบห้าวันนะเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นลารถเพิ่น
โอ
น้องพารวย
้
น้องพารวยกับน้องขนเงินพี่น้องว่าตานี้
เพิ่นไปจั่งใดแล้วบัดตานี้
ทะเบียนมันคือคักแท้นี่ใส่กันนี่ อันสิคุยเรื่องนี้ล่ะพี่น้อง ไปไปซื้อเลข ไปไปซื้อลอตเตอรี่
ศูนย์ห้าแปดสี่นี่คือรถตู้ใหม่อีหล่า
แม่น ส่วนทะเบียนรถไอ้กานต์ชัยเก้าห้าสี่แปด
เก้าห้าสี่แปด ป๊าด
นะ
ห้าแปดสี่กับห้าสี่แปด
จ้ะ
อุ๊ย
<laughs> คุยเรื่องนี้แล้วพี่น้องแล้วก็แล้วก็เนาะเอิ้นขวัญให้อ้ายกานต์ชัย
เออ
อ่า ขวัญเอ้ยขวัญมาเด้ออ้ายเอ้ยเงาะน้อยนำดาวันนำ
โอ้ ตอนแรกสาวน้ำยืนว่า ตอนแรก ตอนแรกสาวน้ำยืนว่า ว่าสิไปมื้ออื่น
จ้า
พอดีมาเห็นไอ้กานต์ชัยเกิดอุบัติเหตุ
อยากไปอยู่แต่ว่าสิไหวบ่ยามเช้าเราสิไหวบ่
อา ๆโอเคไป ไหวอยู่บ่ บ่ได้ยากดอก
บ่แล้วย้านตีสี่ยังพากันอยู่ศรีสะเกษยังบ่ทันได้มาจั่งซี้นะ
เออ ก็ลาไปส่ง ก็เราก็อีหล่าลงคอนเสิร์ตเราก็มา
อ่า
มื้ออื่นเราจั่งสอดแจ้งจั่งซี้แม่นมื้อฮื้ออีกรัตนบุรีอยากสอดแจ้งก็สอดไปติวันเสาร์
เอาจั่งซั้นเนาะ เอาจั่งซั้นเนาะแม่น โอ้ แม่นแม่นแม่นถ้าว่าซั้นเอา
เออ
เอาจั่งซี้ มื้อแลง
อืม
สิไปอยู่ดอกไปหาอ้ายอยู่ดอก
ก็ไปผูกแขน
เพราะว่า
อ้ายเลาก่อนเนาะ
เออ แล้วก็ขอให้อ้ายเลาได้โชคใหญ่เนาะ รับโชครับชัยไปพร้อมอีหล่าซะ อือ อ่า อีหล่าก็ได้รถตู้ใหม่มื้อนี้ ถ้าสิโชคสิหมานหยังกว่านี้ก็เอา ถือว่าฟาดเคราะห์แล้ว มีแต่โชคตัวบัดตานี้
เห็นกันเห็นกันมื้อใดก็คิดฮอดอ้ายนิดเนาะ
มีแต่บุญเนาะ
คิดฮอดอ้ายนิดเนาะ พู้นน่ะ <laughs> คิดฮอดเจ้า
คิดฮอดอ้ายอยู่คือกันเออ
คิดฮอดเจ้าอ้ายกานต์ชัย
เอาเว้าถึงไอ้กานต์ชัยไว้ พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ยายไล่
<laughs> อ่าเป็นกำลังใจเนาะอา
เงาะน้อยนำดาวันนำอ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ มั่งคั่งร่ำรวยฟาดเคราะห์ต่อไปรับโชครับโชค เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้มีโชคมีชัยสุขุสุคนค่ะ อยู่ดีมีแฮง หักแพงแบ่งปันนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ